ฝนมาอีกแล้ว
แค่นี้ยังเหลื่อมตาเลย
อิหยังอันใดฮะ
เอาไว้ใส่สิ
นั่นนะนั่นน่ะ
ไปมันกระดก
น้ำขาว
อันเดียวกัน
ไปมันกระดกจะบ่ล็อก
มา
ดีบ่ล็อกกันทั้งกัน
เป็นจังสิ
กินแตะเท่าหมดแล้ว
อืม
ใส่
อืม
เจ้าขึ้นมาอะไรสอบมัน
ไอ้ติ๊กแผ่นนี่มันคือแบง
นั่น
ตามเลยสิ
อะ
ต้มปลา
ป๊า
ผสมกับบีบบักนาวใส่
มีดปาดอันใช้ตำบักฮุงนี่มันคือผลึกแท้
ผลึก
ว่ามีดปังตอเอาไปคั่วปลาโลด
มีดบางหลาย ๆเนาะจะไปใส่เบิดยังวะหอมประเดกห่วยๆ
หอมปลาแดก
ถ้าเบิ่งเด้อ
อันเขาจะกินข้าวอยู่ว่าสั่งนะอ้าวหมดเวลาแล้ววันนี้ มันหมดเวลาไปแล้ว เลื่อนก่อน มันสิเบ็ดเบิดก่อนแล้ว เลื่อนถูกหรือเปล่า เออเลื่อนถูกอยู่ไปย่างไปติดอยู่ มันใหญ่โผดผ้าก็ได้ มีดก็ได้ โอ้เสียบท้องกิ้วๆอยู่ว่ะ
แหม่มก็เดินทางแล้วบ่ายแล้ว
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
สิไปธุระว่ามา
มันหาแล้วมันยาว
บ่บ่ายอันนั่นก็สิมืดติ
แม่ค้าครกเท่าไหร่ค่ะแม่ค้า
ฮะ
ครกเท่าไหร่
กินป้าแตน
โอ้โหน้ำลายไหล นี่ยืนกันสี่คนนี่น้ำลายไหลหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
น้ำลายไหลหมดเลย
บ่ทันได้เปิดประเดกซื่อๆดอก
อืม
เปิดกระปุกประแดก
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วบ่
อืมมันขาดความสมเลย
อืม
หน้ามันบ่แก่บ่
บ่มีน้ำบ่
หน้าบ่มีน้ำอันนี้บ่คำเขาว่าบักหน้าบ่มีน้ำมันมาจังซี่บ่ฮะ
อยู่ร้านใกล้ๆมันบ่มีแต่มื้อเช้าอีกแล้วเขาไปซื้อบักทั่วมาตำบักเขือเทศ
นี่ไง โอ้โห
โอ้
บ่มีเขาเลยลงไปซื้อคุณใต้
ดีใส่สมพร้อม
อาแมม FC บอกว่าเลี้ยงกับข้าว ตอนแรกบอกว่าเลี้ยงไอติมแต่ว่าเที่ยง
โอ้โห โอ้โห
เอาไว้น้ำซุปป้าแตนเลย
เด็กกับข้าวมาใจข่อยละมาค่าตำบักหุ่งพอดีเลยมะ
เอาให้ป้าแตนเออเออ
เออเอา
พอดีละพวกนี้
เลี้ยงกับข้าว
เมื่อกี้มาถามข่อยว่าขายเท่าไหร่
เซอร์ไพรส์ FC เลี้ยง
FC ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงกับข้าวมื้อเที่ยง
กับข้าว
ขอบคุณค่
นะคะ
มาพ
ะ
ห้า
วก
ขอบคุณ
ร้อย
อ
นี้ก็ได้
บาท
เที่ยง
โอ้
ืม
ไว้น้ำป้าแตน
ตำคกหนึ่งพี่น้อง
ตามครกหนึ่งได้ห้าร้อยเลยพี่น้อง
โคกโคกหนึงหลายปานนี่บ่
โหดเนาะ
เออ
ป้าไม่ใช่ผ้าสิว่ากูคือบ่อยากตำเลยเอาไปง่ายเก็บไว้จ้ะ
ย่า
ไผก็สิอยากตำคือว่าล่ะติ
ย่า ตามครกละห้าร้อยย่าเอ้ย
ไปค่าเอา
เดี๋ยวเราจะ
เออ
ไปค่าข้าวเหนียวยาข่อย
เรามีให้ย่านะคะ
เออ
เราก็ซื้อน้ำโคกซื้อนั่น
ใส่อีหยังท่าหนาว่าสันว่าครีมที่พิสกิน
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝาก
FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่
อืม
อันบักฮุ่
ประสงค์ออก
โอ้
งนี่มันก็
นามนะคะ
ยเส้นบะฮุงก็ได้
บักฮุ่งนี่ก็สุกแล้วเด้นี่
อืม
สุกแล้ว
มันหวานแล้วเด้นี่
หอมคัก
หวานแล้วบ่ต้องใส่น้ำตาลยากนะคะ
อืมเอา
บักฮุ่งนี่หวานแล้วเนี่ยชกเล็กเกินสามรอบอีนุ่มเป็นนุ่ม
อืม อ่าแม่ค้านี้เขานิ่มนวลนะ
เทลงแจนนั่นเลยบ่นี่
อืม
แดงตึงตึง
หืม
เออเอาจานบ่ใส่จานบ่
จังหวะใช่ต้องถาดนี่นะ
เอาเอาอันยุบบ่ฮุงใส่จานไว้ก็ได้เสร็จแล้ว
อืมหอมออกนอกจอเลยฮะ
ใครอยากตำก็มาตำ
หอมมากพี่เอ็น
ว่าแล้วปลาแดกกับพะลึก
หอมออกนอกจอเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห
เป็นจั่งใด
บ่แซ่บมันจะแซ่บหมองไหน
ดาดาอย่ากลืนน้ำลายสิ
เพิ่นสิสะออนนั่นปลาแดกหลาย
เอาหิวแล้ว
อ๋อหิวแล้ว
ขาดแต่ว่ามันยัง
เออ แล้วก็ขัวหอยแม่เข้ากันดีคัก
ไว้
อีเบเราอยากใส่เกลือหลายอยู่ข้อยซิมมึงแล้ว
อันไหน
บักหอย
จวบอันนี้แดงจึงจึงบะฮุงกับแดง
เอา
คักปานหยังเลยได้ได้กุ้งเต้นแห้งคักเลยเนาะ
แม่นอยู่ดอกค่ะ
ถามหากลุ่มเต้นพร้อมบาท
เอาดูลีลาการเทครับพี่น้องหนึ่งสอง เอาอืม
กินอ้าว
หอมอีหลี
หอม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 
ไม่อยากตำแห้งเพราะว่ามันแค่เสร็จมันก็อ่อนไหว
พุ่น
น้องแหม่มก็เตรียมเดินทางกลับแล้ว
มันร่วมกันแล้ว เออ เจ้าต้มบักเจ้าต้มบักหอยเน่าใส่หน่วยหนึงเนี่ยบักจะเคยได้ยินอยู่บอกปลาตัวเดียวเน่าเบดของ
เออเดี๋ยวนี้
อันนี้ลาบักหอยหน่วยเดียวเน่าเบดหม้อ
ก็เราอย่ามันตายนะอย่ามันเน่าสอง
โอ้ยลมพัดตาก็อยากนอนแต่เนาะ
ต้มเพื่อกินมันนะเน่า
เสียบเสียบ
เที่ยงแล้ว
เออไม่เอานี่มาค่ะ
ตำส้มตำสุกแล้ว
ฮะ
ฮะ
บ้านอะไรแม่ตำบักหุ่งก็สิจืดย้อนมาได้นี่
อืม เอา
เศร้าล่างเศร้าล่างแต่ตก คันเพิ่ง
คุณลีบอกมานานหรือยัง โยจนสลับสติกเกอร์ได้คุณลีจนตามบักฮุงกับจนแล้วโอ้ยอ่ากกอกก็ยังเทียบไปเทียบไปค่ะปลาต้มปลามาแล้วค่ะพ่อถาไปเด้อไว้แค่ต้มแค่ละเด้อ
ปลาทอดปลา
พอจะกินกันเด้อบาทนี่เขาผสนไปเด้อมาสนไปเด้อบาท
คอทอดนี่ก็แซ่บ แม่น หลักเขา
เบ
เออิ
ด
บ่เผ็ดบ่เลย
อืม
ลาบเข้าน่ะบ่
ต้มปลาคอตำบักหุ่งเป็นถาด
เออ ต้มย่างนี้ได้เท่ากับไรทำบ่ได้
กินกันเด้อไปตำเองอย่างอยากเรียกเขาแบบเรียกเขาเหนียวบาท
คนตา บ่ได้ไปวัดแล้วมันทำให้
แซ่บแซ่บเบิด
เออ
แซ่บทุกอย่าง
แล้วต้ม
มีลาบเขา
ล่ะ
แซ่บเบิดล่ะ
แซ่บ
เหลือแต่บ่เหลือแต่บ่แซ่บ
เออเหลือแต่บ่แซ่บแซ่บเบิดเหลือแต่บ่แซ่บแต่ว่าคันมาลงมานี่อย่าว่าแต่แซ่บบ่แซ่บเถอะบ่ได้กินเลย
เกี่ยว
ไม่เอานม
บ่เกี่ยวกันเด้อ
เออเปลี่ยนเมาไปเลยล่ะ
นะ
บ่เกี่ยวผมนั่งเลยเด้
เออปแปะได้สาปแปะไม่ใช่คอยไม่ใช่จอยได้จะไปตามพยายพ่นหลายเด้อสมประคองไม่สองตอนนึงเด้อ
เออ
ได้แล้วจับให้เพิ่นอยู่
เออ มีขอบเขตได้
เอาใส่ตู้ไว้มันหลดอันนั้น
กินมาแล้วก็เศร้าเท่านั้นตัว
ให้กินคนละตอนนะไม่ได้กินเกินเด้อ
ไว้มันแม่นจะบ่เบิดอันนี้ก็มีแต่มะถั่ว
เออปลาคอมันตัวน้อย
ทอดไปกินดีดีๆเลยนะ
ให้กินตอนที่เหลือให้สดน้ำเอาต้มปลาคอน่ะ
อันนี้คือมีแต่ตอนมะถั่วล่ะบัด ปรุงก่อน
บดแล้วบดเลย
อืมรู้เลยบ่จำ
ฮะ
รู้เลยบ่ได้จำ
กันนี่แหละตำไปยัง
นัวลึกว่าแม่
แซ่บ มันแซ่บกับว่ามันแซ่บ
มันสิติว่าเข้มประเทศนี่
กับการกินแซ่บบักม่วงเมื่อกี้นี่เมื่อกี้
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ว่าบ่แซ่บบ่ได้กินอีกได
เออ ต้องหันนี่กินแซ่บบักม่วงไปบาดเดี๋ยวคุยแต่ปลาแดกไปตำบักฮุงเดี๋ยวมันก็นัวเลิกเท่านั้นตัวแซ่บอยู่นี่สหาว่าอะไรมืด
ต้องแบบอัน
ก็แซ่บอยู่
หุงเขาวอยู่บ่
ว่าบ่แซ่บมันเป็นสิหายเด้อพระถาดนี่
โอ้ยมันบ่เบิด
แตงโมแดงแดงโอ้ยเห็นตอนปลาแดกก็อยากคุย
อย่ามาถาผัวถาเพอเด้อย่ามหิวข้าวบ้านนี่เด้อ
เห็นตอนปลาแดกก็อยากคุยอยาก
ปลาคอรอตารอใจอยู่บ้านนี่เถอะ
ต้มปลานิ่น
เพื่อเราอันนั้น
เอาออกไปยังพระถาดให้จังได
มีจานแล้วเอาถาดใส่ถาดบ่
แทนพระถามจังใหญ่ๆนะจับไปถือถ้วยแรกไม่ได้ตอนถ้วยสองไม่ได้บันหัวตะไคร้
คือเห็ดตอนใหญ่แท้ อย่าง
เก็บสิ้นใหญ่แท
เลือกเอา
้
อืม
ถ้าผู้ใดมาสาสิได้กินแต่หัวเชียงไข่
โอ้ยผักบ่มีแล้วผักนอกมะนาวเบิด
กับหัวกับหัวคา
ลายมือแล้ว
อืมแซ่บเป็นแซ่บเนาะใครว่ามันบ่แซ่บมืดแซ่บปานนี่ล่ะ
ครับ มื้ออื่นสิไปเก็บผักหนอกพูดห้องบ้าน สามก็ได้
อืมนะคะ
โอ้ย
ไปซื้อเป็นในไก่เลย
จักแสบบ่แสบแล้วกินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองนี่
อ้าวของหวานของหวานแบบนี้
ป้าแตนเราจะไปเก็บบางหนอกนะมื่ออื่น
ตาด
ฮะ
มันจะพาไปเก็บบางหนอก
เจ๊ผักหนอก
ห้องบ้าน
โอ้ยมันเป็นของมักกันได้ผักหนอก
เดี๋ยวพ้นก็มา
อ่า
เก็บพอได้เนี่ย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปเก็บ ก้อนเพชรไปบังมวย
วันอาทิตย์
มันไปฝึกวิชา
ฝึกวิชา
มันก็จะมาลองลองวิชาตัวบ่ายมาหอดงาน
ไม่ใช่เสือบ่
ไปเบิ่งว่ามาแล้วกับว่าเล่าวิชาครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เสือไปบังมวยแล้วก็มาลองวิชามาแล้วเนี่ยลองก็เสาเฮือนแล้วไปยังเลย
ว่าก็ย่านเจ็บเนาะเจ้าเฮือนก็ได้กล้าบ่แม่นางก็บ่กินข้าวน้ำเขา
มาแต่
อืมตำบักหุ่งเหรอครับอืม
กินผู้เดียวผัดเหงาบ่วะเขาไปไทยชนะเบิดเนาะ
เพิ่นจมยังก่อนมือเนี่ยเพิ่นบอกว่าไงล่ะเมียเมียก็ด่าบ่แม่ก็แม่ก็บ่ฮักเพิ่นว่าไปอาลาดเลย
แต่อยากหัวจังวะ
ผู้เสือบ่
อืมไปอาลาดเลย
แต่อยากหัวอยากหัว
ทำท่าเว้าหาทางไปบ่
บ่แล้วเราเกลียดเนาะไปอาลาดเลย
อ๋อโธ่ใบผักหอมถึงจะตำบักฮุงบานป้า
มันหนอกมันเน่าไปเลย
บ่ได้กินดอกมันยังเดือนเนาะ
ฮะดอก ดอกพักตัวกำลังจะขึ้นเอาไปแกงใส่เครื่องในแกงบ่ได้กินละบาด
แกงแกงใส่เขียดน้อย
อืมป้าแกงใส่เขียดหน่อย อัน
เอาไปนี่เนาะคือมันดับไป
มันยังบ่เอา
เบิ่งดู
เขียนน้อย
วัดดูนี่มันตะได้ มันสูงกว่าหัวหมดเลยเขาเลิกแล้ว เออ ฮะ แม่น้องชมพู่ไปไหนวะสันว่าเอ้าเข้าเจ้าก็อยู่ห้วยเข้าเจ้าแล้วเนาะอันนี้เงื่อนลุงพ้นค่ะ เกือบแล้วเกือบมันต้มปลาคอเบิด
อ่ะพี่เพื่อนละ
เราก็คือ.